ครับก็ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐขบวนที่สามสิบเอ็ดจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร ปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่กำลังจะผ่านที่อยู่รถสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับก็ วันนี้ผมขึ้นมาถ่ายบนสะพานขึงนะครับ <laughs> ก็ขออนุญาตนายช่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ ข้ามสะพานจุฬาลงกรณ์มาแล้วนะครับขออภัยที่กล้องสั่นนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวดูสามหนึ่งมุดใต้ต้นไม้มาแล้วกันนะครับ เห็นไฟมาแล้วนะครับ มาจากทางด้านนู้นนะครับ โอเคเดี๋ยวรอดูผ่านตรงนี้กันนะ โอเคทำมาโดย คิว เอส วาย นะครับ หมายเลขอะไรเดี๋ยวรอดูกัน หมายเลข ห้าสองศูนย์เก้านะครับ ตอนนี้ก็ชะลอรถนะเพื่อที่จะเข้าทางเบี่ยงนะครับ โอเคก็จะไปเข้าจอดสถานีราชบุรีเป็นสถานีต่อไปนะครับตอนนี้ หัวก็กำลังจะเลี้ยวเข้าสู่ทางเบี่ยงนะครับก่อนเข้าสู่สถานีราชบุรีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งภาพอีกภาพหนึ่งซึ่งเก็บมาให้เพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันนะครับ เอกก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ